และวันนี้นะครับจะพามาดู สาม โซฟาที่เรียกได้ว่าสวยครบเครื่องเรื่องอำนวยความสะดวกนะฮะก็อยู่ในโปร สิบสาม ปีของ CM Furniture ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูก่อนได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามีโซฟารุ่นไหนบ้างนะครับ ไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่โซฟาตัวนี้เลยนะครับ โซฟารุ่นคาเฟ่ตัวนี้ก็อยู่ในโปร สิบสาม ปีนะครับ ตัวแรกของเรา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ตัวนี้ก็ได้มานะครับ เป็นหมอนนะ ห้า ใบด้วยกันนะครับ หมอน ห้า ใบก็จะเป็นสีกับธีมเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกสีของผ้าได้ด้วยนะครับนะ ก็ลองเข้ามาสอบถามก่อนได้นะว่ามีสีตัวไหนบ้าง มีสีอะไรบ้างให้เลือกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับโซฟารุ่นคาเฟ่ปรับนอนไม่ได้แต่นะครับ แต่ดึงรางกลางนอนได้นะครับ นี่ แต่ในส่วนของพนักพิงข้างหลังอาจจะปรับนอนไม่ได้นะครับ ปรับนอนไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ดึงรางกลางนอนได้มาพร้อมนะฮะ ที่วางแก้วสองฝั่งนะครับ ฝั่งละสองใบด้วยกันนะครับผมเป็นสแตนเลสด้วยนะอ่าก็เวลานั่งดูหนังดูภาพยนตร์ก็เพลินๆไปนะครับ แล้วก็หมอนใหญ่มาก หมอนคือแบบนุ่มๆนี่ดึงออกมาซักได้ด้วยนะฮะหมอนนุ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากๆดูเท่าตัวผมแล้วนะฮะก็สำหรับรุ่นนี้นะครับไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะก็คือแท่นชาร์จนะฮะทั้ง ยู เอส บี Type C นะครับและ Type A นะครับก็สามารถนั่งชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยนะครับ สบายๆ ชิลๆ นั่งดูหนังกันไปยาวๆนะฮะนี่สำหรับโซฟารุ่นคาเฟ่ตัวนี้เลยนะครับ ลองเข้ามาสอบถามเรื่องสีดูก่อนได้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันนะฮะว่าจะเป็นรุ่นไหนในโปรฉลองครบรอบ สิบสาม ปี CM Furniture ไปกัน สำหรับตัวนี้เลยนะครับ รุ่นถัดมาโซฟารุ่นโดมินิกนะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแทบจะทุกคลิปเลย ตัวนี้เป็นรุ่นยอดฮิตจาก CM Furniture นะครับ ก็ราคานะครับขยับขึ้นมาจากตัวคาเฟ่เมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ จาก หนึ่งหมื่นสามพัน ก็มาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ความคุ้มค่าอยู่ที่ ปรับนอนได้ด้วยนะครับนะพนักพิงหลังนะ สามารถปรับนอนได้ตัวเมื่อกี้ปรับไม่ได้ แต่ตัวนี้ปรับได้นะครับอ่าก็คือปรับได้หลายระดับนะฮะอันนี้ติดข้างหลังนิดนึงอาจจะปรับให้ดูได้ไม่เยอะนะครับ ก็ปรับนอนลงไปได้นะครับ มีหมอนถอดซักได้เช่นเดียวกันนุ่มๆหนาๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับอ่ามีหมอนให้ห้าใบนะครับ หมอนเล็กสองใบ หมอนใหญ่สามใบ และดึงรางกลางนอนได้ด้วยแบบนี้เลยนะครับนะ อึ๊บอ่า ก็สามารถเลือกสีผ้าได้นะครับ ตามใจชอบเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ราคาดีมากๆ มาพร้อมที่วางแก้วสองฝั่งฝั่งละสองใบ เป็นสแตนเลสนะครับนะสวยมากๆนะครับรุ่นนี้สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านได้นะครับหรือว่าใครที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะสามารถสอบถามทางเพจได้อีกด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันว่าในโปรฉลองครบรอบ สิบสาม ปีจะเป็นตัวไหนและนี่เลยนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับสำหรับโปรฉลองครบรอบ สิบสาม ปีอ่ะโซฟารุ่นสุดท้ายที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับเป็นโซฟารุ่นโอซาก้านี่ตัวนี้ก็หมอนนะครับได้ห้าใบก็มีหมอนใหญ่นะครับและหมอนเล็กนะฮะหมอนใหญ่สามใบหมอนเล็กสองใบนี่ดึงออกมาซักได้เช่นเดียวกันแล้วก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับส่วนฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับรุ่นโอซาก้านะครับขยับจากโดมินิกเมื่อกี้นะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับช่องเก็บของนะฮะอึ๊บนี่สามารถเก็บของได้สองฝั่งเลยนะครับมีช่องเก็บของสองฝั่งเลยก็เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ก็สามารถปรับนอนได้นะครับข้างหลังและยังสามารถดึงรางกลางนอนได้อีกด้วยนะครับผม
And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up
นี่
feel better, 'cause I let somebody
และทั้งสามรุ่นที่ผมแนะนำมานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นคาเฟ่นะฮะรุ่นโดมินิกนะฮะและรุ่นโอซาก้าตัวนี้นะครับสามรุ่นสามารถเลือกสีผ้าได้ตามใจชอบพี่ๆเลยนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ทั้งทางแฟนเพจนะฮะแล้วก็ทางร้านของเราเลย CM Furniture นะครับก็สอบถามเรื่องโซฟานะฮะเรื่องสีนะครับแล้วก็โซฟาฟังก์ชันต่างๆก็มีให้เลือกตั้งแต่หนึ่งที่นั่งสองที่นั่งสามที่นั่งรวมไปถึงสี่ ห้า หก เจ็ดที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีโปรฉลองนะครับครบรอบ สิบสาม ปี CM Furniture ก็มีแจกทองให้ด้วยอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ซื้อของนะครับครบทุกๆรอบบิลนะ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับก็ได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นทองนะครับรายสัปดาห์นะครับทุกๆสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับก็เพียงแค่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ห้าพัน บาทขึ้นไปพี่ๆก็ได้ลุ้นทองแล้วนะครับคุ้มค่าสุดๆสำหรับโปร สิบสาม ปีนะครับที่ CM Furniture ได้มอบให้นะครับผมยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมารีวิวอะไรอีกนะครับก็รอติดตามที่ CM Furniture ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนพร้อมกับโซฟาโอซาก้าโซฟาฟังก์ชันตัวนี้เลยนะครับบ๊ายบาย ผมลืมบอกไปนะฮะสำหรับโซฟาตัวนี้นะครับราคานะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับโซฟารุ่นโอซาก้าตัวนี้นะครับก็สามารถเลือกสีได้นะครับผม